มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์อักษรกลางตอนที่ 9 ค่ะ กอเอียเกีย เกียเอกเกีย เกียโทเกี้ย เกียตรีเกีย เกียไม้จัตวาเกีย เกีย เกี่ย เกี้ย เกีย เกีย จอเอียเจีย เจียเอกเจีย เจียโทเจี้ย เจียตรีเจี๊ย เจียไม้จัตวาเจีย เจีย เจีย เจี้ย เจี๊ย เจีย ดอเอียเดีย เดียเอกเดี่ย เดียโทเดี้ย เดียตรีเดีย เดียไม้จัตวาเดีย เดีย เดี่ย เดี้ย เดีย เดีย ตอเอียเตีย เตียเอกเตี่ย เตียโทเตี้ย เตียตรีเตีย เตียไม้จัตวาเตี๋ย เตีย เตี่ย เตี้ย เตีย เตี๋ย บอเอียเบีย เบียเอกเบี่ย เบียโทเบี้ย เบียตรีเบีย เบียไม้จัตวาเบีย เบีย เบี่ย เบี้ย เบีย เบีย ปอเอียเปีย เปียเอกเปี่ย เปียโทเปี้ย เปียตรีเปีย เปียไม้จัตวาเปีย เปีย เปี่ย เปี้ย เปีย เปีย อเอียเอีย เอียเอกเอี่ย เอียโทเอี้ย เอียตรีเอีย เอียไม้จัตวาเอีย เอีย เอี่ย เอี้ย เอีย เอีย หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัว สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้นะคะ